All you pretty babies jumping up on the one.
เตรียมตัว เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า เอาไหมเอาไหม เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า บ่ได้ยินติ
น้อง
น้อง
สัญญา
สัญญา
ว่า
ว่า
น้อง
น้อง
จะไม่มีแฟน
อยากมีแฟนอ่ะ
ฮะ
อยากมีแฟน
ทำไม
อยากอยากชอบมีแฟนอ่ะ
นี่บวกเลขได้ยังคะ
บวกเลขได้แล้วครับ
ไหนบวกโชว์หน่อยเอา
หนึ่งบวกหนึ่งได้สองครับ
โอ้โห บ้าแล้ว เด็กอะไรอ่ะ เด็กอะไร Amazing มาก
สองบวกสองได้สี่ครับ
สามบวกสาม
หกครับ
ยังไม่มีแฟน ที่ ที่ไม่มีเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาจีบนะ ที่ไม่มีเพราะว่าเลือก
ชื่ออะไรเราอะ
ชื่อสวย
ชื่อสวย
สวย
ต่างกันหน้าลิฟต์เลยเนาะ
ชื่อเล่นชื่อสวย
ชื่อจริงอะ
สวยสะดุ้ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
Dancing to your baby music outside in the sun.